สวัสดีครับผมนายสิโรจน์ มิ่งขวัญวันนี้ผมมาทำคลิป ประวัติศาสตร์ไทยเชิงเปรียบเทียบระยะเวลานะครับเป็น EP ที่ 4 นะครับโดย EP นี้ จะเป็นการพูดคุย ในหัวข้อของยุคสมัยที่เป็น กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ อยากให้ดูรูปประกอบ ครับผม ยุครัตนโกสินทร์ ก็ประมาณปี 2326 นะครับ ในยุคนั้นที่ประเทศอังกฤษก็ มีเรียกว่าเข้าสู่ยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรม นะครับหนึ่งก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นก็เริ่มก่อตั้งสหรัฐอเมริกา นะครับ ซึ่งในยุคนี้นี่เองเมื่อมีการ ปฏิวัติอุตสาหกรรมก็หมายความว่าต้องมีทรัพยากรที่มากขึ้นเพื่อที่จะป้อนโรงงาน นะครับ นั่นก็หมายความว่าเริ่มที่จะมีการ สหภาพยุโรปเนี่ยก็ เริ่มที่จะมีการหาเมืองขึ้นหาอาณานิคมเพื่อที่จะหาวัตถุดิบ ให้มากขึ้น ครับเมื่อมีความต้องการวัตถุดิบมากขึ้นก็นำพามาสู่การล่าอาณานิคมนะในทั่วภูมิภาคต่างๆในทั่วโลกนะครับ ในยุคนี้เองที่สหรัฐอเมริกาก็เริ่มที่จะ ก่อตั้งประเทศเสร็จแล้วก็มีการที่จะ มาปฏิสัมพันธ์กับ ประเทศอื่นๆอย่างเช่นที่ ประเทศไทยในยุคของรัชกาลที่3เนี่ยนะทางหมอบัตเรนะซึ่งเป็นมิชชันนารี จากสหรัฐอเมริกาก็ได้นำการแพทย์นะครับแล้วก็การทำหนังสือพิมพ์เรียกว่าบางกอกรีคอร์เดอร์เข้ามาในประเทศไทยนะซึ่งตรงกับ ในรัชสมัยของรัชกาลที่3นะฮะซึ่งในยุคนี้ ถ้าทางประเทศจีนนะทางประเทศจีนก็มีการอพยพเข้ามานะครับ ในยุคนั้นก็อาจจะเรียกได้ว่าเริ่มเป็น มีการอพยพเข้ามาแล้วก็มี สงครามฝิ่น นะครับส่วนถ้าประเทศไทยนะฮะกับประเทศเพื่อนบ้านช่วงนั้นก็มีสงครามเจ้าอนุวงศ์นะครับสงครามเวียงจันทร์ นะครับซึ่งก็มีการในยุคที่3ในยุครัชกาลที่3เนี่ยก็มีการ กวาดต้อน คนเข้ามานะจากเวียงจันทร์ ครับ จากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคของรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็มีการทำสนธิสัญญา เบลริงนะฮะทำสนธิสัญญากับประเทศฝรั่งเศส นะฮะแล้วก็มี สนธิสัญญาทางการทูตกับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในยุครัชกาลที่ 4 นี่ก็ ถ้ากับ ในยุคที่ เกี่ยวเนื่องกับจีนนี่ก็จะเป็นการ เข้ามาของอังกฤษที่มายึดครองจีนแล้วก็ยึดครองฮ่องกงนะครับ ซึ่งในประเทศไทย ก็จะมีบางกอกรีคอร์เดอร์นะครับซึ่งในยุครัชกาลที่4เนี่ยก็จัดว่าเป็นการ พัฒนาอย่างยิ่งในเรื่องของการพิมพ์การสื่อสาร นะครับ ต่อมาก้าวเข้าสู่ยุครัชกาลที่5นะครับซึ่งยุคนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการล่าอาณานิคมที่ เข้มงวด นะฮะ ไทยมีการเสียดินแดน นะให้ฝรั่งเศสแล้วก็เสียดินแดนให้กับอังกฤษซึ่งในยุคนี้ ก็ต้องพูดถึง รัสเซียด้วยเพราะว่ารัชกาลที่5ก็ได้มีการ ไปเสด็จเยือนรัสเซียแล้วก็มีภาพถ่าย นะ ครับในยุครัชกาลที่5หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่ม เรียกว่ายุคล่าอาณานิคมเนี่ยเริ่มที่จะ หมดลง นะครับเพราะว่า สหภาพยุโรป ประเทศในยุโรปเนี่ยเริ่มมีการก่อสงครามครั้งที่1กันเองทำให้ ประเทศดังกล่าวเนี่ยนะไม่ว่าอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้อง เคลื่อนย้ายสรรพกำลังทรัพยากรอะไรต่างๆไปที่ประเทศของตัวเอง นะครับซึ่งยุคนั้น ก็เรียกว่า ยุคของรัชกาลที่6นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อหมดยุคการล่าอาณานิคมก็ เข้ามาสู่ยุค ของสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งถ้าทางยุโรปก็ต้องพูดถึงเยอรมนีฮิตเลอร์ อิตาลีมุสโสลินีนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ ยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี แล้วก็เหตุการณ์ถล่มที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ นะฮะ ส่วนที่ ในภูมิภาค เอเชียของเราก็ต้องพูดถึงกองทัพของ ญี่ปุ่น นะครับซึ่งตอนนั้นก็ อาจจะนึกถึง เกี่ยวกับโกโบรินะฮะอังสุมารินนะฮะแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควหรือว่าเป็นสะพานมรณะ ของสงครามโลกครั้งที่2ก็ต้องพูดถึงความเกรียงไกรของกองทัพรัสเซียนะที่ ได้ไปโค่นล้มฮิตเลอร์ นะครับก็อยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่2นี่เอง นะครับ จากนั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่2เริ่มสงบลง ประชาชาติทั้งหมด ก็เห็นว่าควรจะจัดตั้งสหประชาชาติหรือ UN ซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2488 นะก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะตั้งองค์กรสหประชาชาติขึ้นมาเพื่อดูแลและจัดระเบียบโลกนะครับแต่ว่าระหว่างที่จัดตั้งนี้เองที่ประเทศไทยก็มีสงครามอินโดจีนนะในยุคของจอมพลป.แล้วก็ มีการ สู้รบกัน นะอยู่ระยะหนึ่ง นะครับซึ่ง ในยุคนี้ก็ยังเรียกว่ามีการทำสงครามกันอยู่นะครับแต่ว่า ในยุคถัดไปใน EP ต่อไปเนี่ยผมจะทำหลัง ในยุคของ การสงครามนะฮะก็ปรับเปลี่ยนมาสู่ของยุคการค้าก็ขอให้รอชมใน EP ต่อไปนะครับขอบคุณครับ